อัปเดตสถานการณ์พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำนะครับ ล่าสุดก็คือวันที่ 6 กันยายน เป็นวันอาทิตย์บ่ายนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับ เราไม่ได้มาหลายเดือนละ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เรามาเนี่ยก็คือ A&W หายไปแล้วครับ วันนี้นะครับเรามาดูเนี่ยก็ปรากฏว่ามีห้าง ในห้างหน้าห้างเนี่ยจะมี Tom and Tom Toffee นะครับมาอยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับบันไดนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่มาพันทิปตั้งแต่เมื่อ 10-20 ปีก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานลอยนะครับ สังเกตได้ว่ามัน เงียบเลยครับ มาดูนะครับ อันนี้จะเป็น Tom and Tom Coffee นะครับ นี่ขยายไปดูนี่ครับ มีข้างหน้านะฮะนี่แล้วก็จะมี S&P นะครับ S&P ก็มีขายอาหารด้วยนะครับ แล้วก็เบเกอรี่ต่างๆ ด้านหน้าก็จะจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ แล้วก็ประตูด้านหน้าเนี่ยตอนนี้จะเข้าได้ประตูเดียวคือประตูด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครเอารถมาก็เข้าด้านหลังปกตินะครับ ก็จะมีการจัดการตาม Social Distancing ต่างๆ มีการสแกนไทยชนะนะครับ แล้วก็มีการสแกนเก็บข้อมูลของ บริษัทของพันทิพย์พลาซ่านะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะมี The Pizza Company ด้วยนะครับ ก็สรุปว่าข้างหน้าก็จะมี 2 ร้านนะครับ ก็จะมีเป็น Tom and Tom แล้วก็มี The Pizza Company ครับ เข้ามาข้างหน้านะครับ สังเกตว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นมี่ครับ เป็นมี่ช็อป by Fanlink นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีวัตสันมีร้านแว่นตานะครับ แล้วก็มีร้านดันกินโดนัทนะ พอมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่ถ่ายรูปมันเยอะนะ ก็ปรากฏว่า ชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ก็ถ้าใครจะมาซื้อโน้ตบุ๊ก อะไรแบบนี้ก็มาซื้อได้นะครับ ก็ยังมีออกบูธเรื่อยๆนะครับ คนก็ดูวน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 มาเรื่อยๆนะครับ เซเว่นนี่ปิดไปตาม A&W แล้วเรียบร้อย แล้วก็ส่วน ธนาคารกรุงเทพยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สังเกตได้ว่าร้านในตำนานไปหมดแล้ว ปรากฏว่าเจไดไปไหนไม่แน่ใจอะครับ แล้วก็ทีนี้ครับก็จะมี ช็อปโน้ตบุ๊กนะครับจะเป็น IC City นะครับ แล้วก็ร้าน Accessory เป็นวาวา Easy Shop แล้วก็มีเคอรี่แล้วก็ไปนีไทยครับ แล้วก็พวกร้าน Accessory แล้วก็แบบโน้ตบุ๊กซึ่งผมก็ชอบอยู่นะ เพราะว่าพวก Accessory ต่างๆเนี่ย ผมมาเดินดูเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่เหมือนเราช็อปใน Shopee กับ Lazada เราได้เห็นของจริงนะครับ เราได้ลองอะไรแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะแท่นรองโน้ตบุ๊กนะฮะ ก็คือเอาโน้ตบุ๊กมาลองมาทดสอบได้เองเลยนะ มาที่ชั้น M นะครับ ชั้น M จะมีโซนมือถือก็จะเห็นมีช็อปนะฮะจะเป็นหัวเว่ย Oppo จะเป็นร้านตู้ต่างๆนะครับ ก็คือ สังเกตว่าจะมี Samsung Hero ด้วยนะ ไปดูมา990 บาท แล้วก็มีร้านกาแฟเล็กๆจะเป็น Meso Coffee นะฮะ ร้านขายเครื่องเสียงนะครับ คาราโอเกะคอมซ่อนโน้ตบุ๊กเติมหมึก แล้วก็ด้านหลังเนี่ย เดินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นมิสเตอร์ DIY นะฮะอันนี้ก็ คือว่ายังมาเดินได้นะครับ ชั้น2นะครับก็คือเป็นมี่ by แฟนลิงครับ เป็นช็อปเลย แล้วก็มีร้านขายของเล่นเป็น อาติโคโต้นะครับ ก็คือจะเป็นร้านขายพวกของเล่นของสะสมการ์ตูนแบบนี้นะครับ ก็จะมีร้านแว่นอยู่หลายร้านเหมือนกันสปีดคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ร้าน CSC ที่เป็นมือถือ แล้วก็ร้านที่เป็นซัมซุงครับ ซัมซุงมือถือนะครับ มาต่อกันนะครับ ก็คือชั้น 3 นะครับ ก็จะมีแบรนด์ที่เป็นโน้ตบุ๊กก็เป็นของ JB นะครับ ก็จะเป็น MSI Lenovo ร้านประกอบคอมก็เป็นร้านโกคอมนะฮะโกคอมนี่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ Banana เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ V2S Printer หมึกนะครับ มาถึงชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยกลายเป็นว่าซินฮับนะครับซินฮับเป็น Co-working Space เนี่ยล่าสุดมีโปร 99 บาท แต่ปรากฏว่าเพิ่งเห็นว่ามันปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนแรกคิดกะว่าไป พูดทำคลิปในนี้แหละที่นี่แหละนะครับ ก็นี่แหละก็มาถึงชั้น 5 นะครับ iCity คือเงียบเหงามาก ก่อนหน้านี้มาแล้วปรากฏว่าแอร์ไม่เย็นอ่ะ คือเหมือนมันไม่ค่อยดีแล้วครับ แล้วล่าสุดมาเนี่ยปรากฏว่าเหมือน มองไปที่ข้างบนฝ้าครับข้างบน หลังคาเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ค่อยดีแล้วแบบเหมือนแอร์ไม่เปิดอะฮะคือพนักงานก็เปิดพัดลมแล้วอะครับ เนี่ย อันนี้ก็อัปเดตกันนะฮะอ๋อลืมไปชั้น 4 นะครับ ร้านข้าวแกงพันทิพย์นะครับ ยังมีอยู่ร้านเดียวนะครับ ก็เสิร์ฟให้พนักงานที่อยู่ในช็อปต่างๆ ในพันทิพย์นี่แหละนะครับ แล้วก็ชั้น 5 เนี่ยต้องบอกว่ามันเงียบเหงาเลยอ่ะ แล้วก็ชั้น 5 ที่เป็น IT City ครับ ก็ยังมีวางสินค้าโชว์นะครับ พวกจอพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็จะไปดูพวกของที่ลดราคาครับ ก็จะมีเป็นพวกลำโพง เล็กๆ อย่างเงี้ยฮะ ก็ใครสนใจลองไปดูได้นะครับ ชั้น 5 นะฮะ ก็ นอกนั้นก็จะมีเป็นศูนย์ซ่อม V-Serve Plus นะครับ V-Serve Plus ก็เป็นมี่ เป็นน่าจะเป็น ASUS หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ละนะครับ ก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มีสรรพากรรัฐเทวี 2 ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้แวะไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ รู้จักกันนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ